สวัสดีครับวันนี้ผมจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการทำระบบน้ำหยดไม้กระถางในหน้าแล้งนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีขวด2ขวดเพื่อเปรียบเทียบกันแล้วก็มีสำลีนะครับ มีหัวแรงถ้าใครมีสำหรับเจาะรูนะครับ มีเทียนนะครับ แท่งละ10 บาทนะครับ แล้วก็มีตะเกียงระบบ ใช้ น้ำมันพืชที่ทอดที่ดำแล้วนะครับเอามาใช้ ทำตะเกียงแล้วก็มีไขควงนะครับ แล้วก็มีเข็มหมุดนะครับสำหรับเจาะรูเล็กเพื่อให้ อากาศเข้าไปแทนที่น้ำนะครับ แล้วก็มีไฟแช็กสำหรับจุดตะเกียงหรือจุดเทียนนะครับแต่เทียนกับหัวแรงผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่ามันเปลือง ผมใช้ ตะเกียง น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็เผา กับไขควงนะครับแล้วก็เจาะรูเข้าไปนะครับเจาะรูใหญ่หนึ่งรูนะครับ แล้วก็จะเจาะอีกขวดนะครับอันนี้ฝาแดงนะครับมาสักครู่ฝาส้มนะครับ เพื่อเป็นข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เข็มหมุดนะครับเจาะรูเล็กๆนะครับ อันนี้เพื่อให้อากาศเข้าไปแทนที่น้ำทางรูนี้นะครับ รูใหญ่ก็เท่ากันรูเล็กก็เท่ากันนะครับคราวนี้ ถ้าจะให้น้ำออกเยอะ ก็สำลีที่อุดต้องใหญ่หน่อยนะครับ แต่ถ้า อันนี้ขวดสีส้มนี่ผมใช้สำลีก้อนเดียวนะครับน้ำจะออกน้อยหน่อย นะครับ ส่วน ขวดฝาสีแดงนี่นะครับผมจะใช้สำลี2ก้อนอันนี้น้ำจะไหลมากหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเวลา อุดสำลีเข้าไปในรูให้หลวมๆเท่ากันนะครับ ถ้าแน่นมากน้ำก็ไม่ออกนะครับ อันนี้จะเป็นระบบน้ำหยดตาม แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ อันนี้ผมจะใส่น้ำนะครับ เต็มแล้วครับ ปิดฝาไว้นะครับ สังเกตดูครับมีน้ำหยดแล้วครับแล้วก็มีฟองอากาศเข้าไปเห็นไหมครับเมื่อสักครู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ขวดหนึ่งนะครับอันนี้น้ำไหลต้องปิดรูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ปิดฝายังไม่มีแรงดัน ในขวดยังไม่มีแรงดูดในขวดน้ำก็จะไหลลงไปนะครับถ้าเราปิดฝาเรียบร้อยแล้ว ก็น้ำก็จะไม่ไหลลงตามรูเข็มหมุดนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ อันนี้ฝาส้มนะครับสำลีก้อนเดียวนะครับฝาแดงสำลี2ก้อนนะครับ สำลีเยอะก็จะไหลออกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแสดง ดูการหยดของทั้งสองขวดนี้นะครับ ตามทฤษฎีแล้ว ฝาแดงจะ ไหลมากกว่านะครับนี้นะครับเห็นไหมครับอากาศเข้าไปตามรูเข็มหมุดที่เราเจาะไว้นะครับ แล้วก็น้ำจะหยดตามสำลีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ น้ำอากาศไปแทนที่น้ำข้างบนนะครับ หลังจากที่ น้ำหยดได้ระยะหนึ่งจะเกิดแรงดันต่ำในขวด ก็อากาศก็จะต้องไปแทนที่เพื่อให้ดันแรงดันข้างนอกกับข้างในเท่ากันนะครับ อันนี้ จะห้อยไปก็ได้นะครับหรือว่าจะไปวาง บนพื้นกระถางเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับฟองอากาศขึ้นนะครับอันนี้ผมทำไว้เก่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ของใหม่2ขวดที่ผมแสดงให้ดูสักครู่นะครับ เห็นไหมครับฟองอากาศขึ้นไปแล้วก็น้ำก็หยดลงมานะครับ ง่ายๆนะครับวิธีนี้ยังไม่มีใครเคยทำนะครับ จะใช้วิธีนี้ต้องเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับถ้าเรียนไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์คิดไม่ออกนะครับ ผมก็จะเจอวิธีนี้ได้เนี่ยก็ทดลองอยู่หลาย หลายปีนะครับ อันนี้ผมคิดว่า work ที่สุดนะครับ เห็นไหมครับฝาแดงเนี่ยฟองอากาศจะขึ้น ทีกว่านะครับ ฝาส้มเนี่ยจะช้ากว่าเนื่องจากฝาส้มเนี่ยใช้สำลีก้อนเดียว ฝาแดงสำลี2ก้อนนะครับส่วนรูที่เราเจาะนะรูให้รูสำหรับยัดสำลีก็เท่ากันนะครับ เข็มหมุดก็เท่ากันนะครับแต่ว่าจะให้น้ำหยดเยอะ หยดน้อยเนี่ยต้องอยู่ที่สำลีนะครับถ้าสำลี ก้อนใหญ่น้ำก็จะไหลไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับแล้วก็ จะหยดไวนะครับอากาศก็จะไปแทนที่ ข้างบนมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับนี้3 ชั่วโมง หลังจากที่ ผมได้ตั้งไว้นะครับไอ้ขวดแดงเนี่ยน้ำจะพร่องมากกว่าสังเกตเห็นไหมครับ ขวดส้มเนี่ย จะพร่องนิดเดียวนะครับนี่ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงคิดว่าขวดนี้นะฮะจะใช้เวลาได้ประมาณ8ชั่วโมงนะครับ8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเราจะให้ น้ำ หยดไวกว่านี้ก็ ต้องเพิ่มก้อนสำลีให้มากขึ้น หวังว่าทำได้นะครับง่ายๆนะครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้าง ก็กรุณากดติดตามได้เลยนะครับ